ใส่ได้หลายปานใดก็เงินเดือนน่ะ
โอ้ยสัวสิได้เงินเขาก็เฮียหำย่อยพุ่นละ
ฮะใส่ซองน่ะมาเบิ่งดู อืมสวยสิได้เงินเดือนเขาแต่ละบาท มันเลขอิหยังนี่ เจ็ดสามบ่คือเจ็ดเก้านี่
เจ็ดสาม
เจ็ดสามสองหกว่าซั่น เมฆมังกรบิน อืมนี่แหละครับเก็บบักแอปเปิล นักล่าเงินเชคเก้น แรงงานไทยในอิสราเอลครับพี่น้อง อ้อนับลงหน้าลงหลังแล้วบัดนี้ โอ้
ว่า มีเงินแถมมาอยู่
นี่
เออเอ้ยเอาอยู่ก็แหละที่รถสิ
นี่แหละครับเงินเดือน เงินเดือนพ่อใหญ่เมฆ บ่บ่ได้หลายซ้ำเงินเดือนผัวอีบุ๋มดอก
บ่ได้ใส่ดอก
อืมนี่
เป็นคนหาซื้อ
หาซื้อๆเอาไปใช้เบิดล่ะ
คนใส่อยู่บ้าน
โอ้เบ่งซี่เตผู้อั่นส่งเงินให้เมียน่ะ
เขาก็เป็นคนนี่แหละ
อืมหาก็เป็นคนเป็นกูเป็นคน ตะกี้เป็นหยัง
นี่เป็นแนวกินไข่น้อย
โอ้ยปอบตัวนี้
<laughs> ใครอยู่ว่าเป็นปอบ